สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านทำบัวลอยฟักทองแก้วนะคะ สูตรแป้งน้อยค่ะ เน้นฟักทองค่ะ วัตถุดิบของเราก็มีนะคะ มะพร้าวอ่อน 150 กรัมค่ะ ประมาณ 2 ลูกนะคะ ฟักทอง 200 กรัมค่ะ หัวกะทินะคะ 500 ml ค่ะ แป้งมันค่ะ 150 กรัมค่ะ ถุงนี้ 200 กรัมนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะเอาออกไป 50 กรัม น้ำตาลทราย 120 กรัมค่ะ เกลือป่น 1 ช้อนชา ใบเตยมัด 2 มัดนะคะ ส่วนผสมต่างๆนี้เดี๋ยวแม่บ้านจะแปะไว้ใต้คลิปและในโพสต์ไว้ให้นะคะ นำฟักทองลงต้มนะคะ ใส่ฟักทองลงไปก่อนนะคะ แล้วตามด้วยน้ำให้พอท่วมนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ ใส่ใบเตยลงไปนะคะ แล้วเราก็ต้มให้เขาสุกนะคะ ฟักทองสุกแล้วเราก็เอาใบเตยออกนะคะ เราก็จะตักเขานะคะ ตักไปใส่ในแป้งขณะที่ฟักทองยังร้อนอยู่นะคะ แป้งมันนะคะ 150 กรัมค่ะ นำฟักทองที่ยังร้อนอยู่นะคะ ใส่ลงไปในแป้งค่ะ ใช้ช้อนส้อมนะคะ ค่อยๆบี้นะคะ เพราะว่าเขายังร้อนอยู่นะคะ มือของแม่บ้านล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็ใช้มือได้แล้วค่ะ เพราะว่าเขาเริ่มอุ่นๆแล้วค่ะ สามารถขยำได้ เราก็จะขยำฟักทองนะคะ ให้เข้ากับแป้งค่ะ ถ้าแห้งไปเราก็เอาน้ำที่ต้มฟักทองเติมได้นะคะ แต่ของแม่บ้านพอดีเลยค่ะ ไม่เหลวเกินไป ไม่แข็งเกินไป เราก็นวดนะคะ นวดให้เขาเนียนเนื้อเข้ากันดีเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ได้เนื้อเนียนๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำตัวของบัวลอยกันนะคะ โรยแป้งนวลที่ถาดและเขียงนะคะ เราก็หยิบแป้งมา ปั้นๆอย่างนี้นะคะ คลึงๆนะคะ ให้ยาวๆค่ะ ได้แบบนี้เลยนะคะ แม่บ้านจะใช้ตัดเอานะคะ จะได้เร็ว ตัดแบบนี้เลยค่ะ ใครจะใช้ปั้นก็ได้นะคะ เราก็ทำเรื่อยๆนะคะ จนหมดแป้งเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราได้ประมาณนี้เลยนะคะ เราก็ตั้งน้ำนะคะ สำหรับต้มบัวลอยค่ะ ระหว่างรอน้ำเดือดนะคะ เราก็นำบัวลอยนะคะ เอามาเคาะๆร่อนๆ เอาแป้งออกนิดนึงนะคะ น้ำเดือดนะคะ ไม่ต้องเดือดพล่านนะคะ เรานำบัวลอยลงใส่ลงไปนะคะ คนนิดนึงนะคะ ไม่ให้ติดก้นหม้อ แล้วเราก็รอให้เขาลอยขึ้นมานะคะ บัวลอยเขาจะค่อยๆลอยขึ้นมาค่ะ บัวลอยเขาลอยจนหมดแล้วนะคะ แสดงว่าสุกแล้วนะคะ แต่เราจะปล่อยให้เขาเดือดอีกสักนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเรานำบัวลอยตักขึ้นมาน็อกในน้ำเย็นค่ะ ระหว่างนี้เราก็ไปเตรียมกะทินะคะ หัวกะทิค่ะ 500 ml แม่บ้านใช้ 2 กล่องนะคะ กล่องละ 250 ml ค่ะ รวมกันเป็น 500 ml น้ำตาลทรายขาวนะคะ 120 กรัมค่ะ เกลือป่น 1 ช้อนชาค่ะ คนให้น้ำตาลละลายนะคะ แม่บ้านรู้สึกว่ามันข้นไปนิดนึงนะคะ แม่บ้านจะเติมน้ำสะอาดไป 2 ถ้วยนะคะ แต่ถ้าใครชอบข้นๆก็ไม่ต้องเติมได้นะคะ ตามที่เราชอบเลยค่ะ ใส่ใบเตยลงไปนะคะ เปิดไฟอ่อนนะคะ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆ ให้เขาค่อยๆร้อนนะคะ กะทิจะได้ไม่แตกมันค่ะ คนมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เราก็ใส่มะพร้าวอ่อนลงไปได้เลยค่ะ 150 กรัมค่ะ มากน้อยตามชอบเลยนะคะ คนมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ เขาเริ่มร้อนแล้วก็มีไอความร้อนขึ้นมานะคะ ไม่ต้องให้เขาเดือดนะคะ เราก็นำบัวลอยลงใส่ได้เลยค่ะ ให้เขาร้อนปุดๆ มีไอความร้อนขึ้นก็ใช้ได้แล้วนะคะ บัวลอยของเราก็สุกแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดไฟนะคะ น่าทานมากๆค่ะ เนื้อเน้นๆเลยนะคะ มะพร้าวอ่อน ฟักทอง กะทินะคะ เรามาตักเสิร์ฟกันเลยนะคะ น่าทานไหมคะ มาลองชิมด้วยกันนะคะ ต้องลองนะ บัวลอยฟักทองแก้วของเรานะคะ ก็อร่อยหนึบหนับมากๆเลยนะคะ เข้มข้นนะคะ ฟักทอง แล้วก็หวานมันพอดีนะคะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมแม่บ้านจานโปรดนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่บ้านด้วยนะคะ ไว้พบกันเมนูหน้าค่ะ